หลายคนที่รู้จักตัวตนของเราจริงๆเนี่ยเขารู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือคนน่ะเป็นเรื่องปกติคือคนทั่วไปเราก็ช่วยนะถามได้เลยคือไม่ได้โม้อะเพราะฉะนั้นแต่อันนี้คือคนรักเราก็ต้องช่วยมากกว่าปกติใช่ไหมแล้วก็สร้างอนาคตกันนะเนาะ แต่ตอนนี้ว่าเอาความรักมาหลอกเรา หลักฐานน่ะมีหรือเปล่าไม่ใช่พูดกันลอยๆไปโอ๊ยเราอย่างนั้นเราอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ถามว่าเรามีหลักฐานไหมมีสิแล้ววันนี้เปิดได้ละเพราะศาลตัดสินไปแล้ว
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแรงชัดจัดเต็มวันนี้เราอยู่กับคุณปุ้ยรัญชิตาสิทธาเดชานนท์นะคะซึ่งเป็นคู่ความของทางคุณมิตรนะคะดิฉันขอใช้ชื่อนี้เพราะไงรู้ในข่าวกันอยู่แล้วแหละนะคะ
ค่ะ
ในกรณีนี้เนื่องจากเขาเป็นพระเอกลิเกแฟนคลับเขาเยอะมาก มีแฟนคลับบางคน
เยอะจริงเหรอคะ
อ่ะไม่รู้อันนี้ถามอย่างนี้เลยเพราะว่ามีอีกคลิปหนึ่งที่พูดกับแฟนคลับว่าของเขาว่าเขาบริสุทธิ์ คือยังไงคลิปนั้น
ไม่ทราบอะค่ะเขาคือคือมีมีกระแสแว่วมาเหมือนกันแต่ว่าไม่ก็ก็แล้วแต่ค่ะเขาคือคำพูดอะมันพูดได้ได้ได้หมดละค่ะพูดตรงไหนก็พูดได้แต่ทุกคนย่อมรู้อยู่แก่ใจตัวเองว่าทำอะไรอยู่แล้วก็ที่พูดในศาลเนี่ยคุณพูดความจริงหรือเปล่า
อืม
ศาลขึ้นศาลแล้วเนี่ยมันก็ต้องพูดความจริงอะค่ะ
อืม
แต่พูดในศาลกับพูดนอกศาลไม่ไม่บางทีก็ไม่เหมือนกันนะคะ
คุณไม่กลัวเหรือว่าอีกฝ่ายเขาจะเอาแฟนคลับมาลุมคุณ
ถ้ามีก็อาจจะกลัวนะแต่
อืม
สงสัยจะไม่มีอะค่ะ
อย่างนั้นเลย
ค่ะ
อ่าชัดเจนกันอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เมื่อ วันที่เดินเข้าไปที่ศาล พอศาลตัดสินมาปั้ง
ค่ะ
ขอรายละเอียดเลยค่ะศาลตัดสินยังไงบ้าง
ศาลตัดสินเนี่ยคือศาลอ่านคำพิพากษาว่า ฟ้องไปเนี่ยสามกรัมนะคะคือหนึ่ง ลงทุนทำคณะลิเก สองทำลิเกออนทีวีสามทำมิวสิกวิดีโอศาลก็จะลำดับตั้งแต่แรกว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยไม่มีการทำคณะลิเกจริงๆแต่ข้อความที่คุยหรืออะไรที่กู้ออกมาได้แล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันส่อเจตนาว่า ให้เราหลงเชื่อว่าเขาทำคณะลิเกมีการแสดงจริงค่ะแต่ทุกอย่างเช่าหมดเลยค่ะ
อืม
แต่ที่บอกกับเราเนี่ยซื้อทุกอย่างค่ะ
อืม
ข้อที่สองคือลิเกออนทีวีก็จะมีเอกสารทั้งช่องเอ่ยเอ่ยชื่อช่องได้ไหมคะ
อือฮึ
ก็มีทั้งช่องสามและช่องเจ็ดซึ่งทาง วิธีการกระบวนการการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยไม่มีค่ะทางช่องสามก็ปฏิเสธทางช่องเจ็ดก็ปฏิเสธ ไม่มีการเสนอ
แม้กระทั่งเสนอก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ่า แล้วก็อันที่สาม
อันที่สามเนี่ยเป็นมิวสิกวิดีโอซึ่งเขา อ้างสปอนเซอร์สามอย่างซึ่งก็ไปเช็คแล้วก็มีเป๊ปซี่มีธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็มีโตโยต้าซึ่งก็มีเอกสารตอบรับกลับมาว่าไม่มีค่ะ
อืม
ค่ะแต่ว่าทางทางพยานที่สืบเนี่ยพยานที่มามาเป็นพยานในการสืบเนี่ยเขาก็พูดให้ฟังว่าโครงการพวกนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ของเขา
อืม
อาจจะมีคนอื่นทำแต่ไม่ใช่ของเขา
อืม
แต่เขาเอาตรงเนี้ย มาบอกว่าเป็นของเขาแล้วก็มาหลอกให้เราร่วมลงทุน
อื ม อ่ะ
ค่ะ
เลยกลายเป็นว่า สืบตามสามกรรมนะคะคณะลิเกลิเกออนทีวีและมิวสิกวิดีโอ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อตัดสินออกมาเขาต้องชดใช้คุณทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด
ศาลเนี่ยตัดสินเนี่ยลงโทษเนี่ยความผิดเนี่ยนะลงโทษฐานฉ้อโกงเนี่ยเก้าปี
ค่ะ
แต่ก็อาจจะเป็นกระบวนการของศาลที่ว่าในการสืบเนี่ย ทางจำเลยเนี่ยมันไม่มีอะไรซับซ้อนอะคือพูดตรงๆเลยนะคะเขาไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่จะมา
อืม อืม
งัดขัดเอ่อมามาเหมือนกับว่ามาขัด เขาเขาเรียกไงอะคะมา
มาโต้แย้ง
อ่ามาโต้แย้งเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ศาลทำงานง่าย
อืม
ศาลก็เลยลดให้
อืม
ค่ะ ศาล
เขาเขาสารภาพยอมรับไหม
คือตอนที่สืบพยานเนี่ยเขาก็ไม่มีปฏิเสธอะไรเลยนะคะเอ่อมีมีไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าพูดกันเหมือนคนละเรื่อง
อืมคือเราคนละเรื่อง
ค่ะ เล่าคนละเรื่องอย่างอย่างอ่าอย่างเงินห้าล้านอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเราให้เขาเราซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็บอกว่าไม่ใช่อันนี้เขาเอาตรงนี้มาเสนอตรงนี้ตรงนี้คือศาลก็ต้องมองอะนะ
อ๋อ ค่ะ
ศาลก็มีความยุติธรรมแล้วก็มีความกรุณาปราณีก็คือลดโทษให้หนึ่งปีสามกรัมก็ลดไปสามปีจากเก้าปีก็เหลือหกปี
อืม
แล้วก็ชดใช้เงิน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทตามหลักฐานที่มี ค่ะ
อืม
โดยไม่รอลงอาญานะคะ
ไม่รอลงอาญาด้วยเหรอ
ไม่รอลงอาญาค่ะ
ทั้งทั้งที่เขาก็ไม่มีความผิดฐานนี้มาก่อนนะ
หลักฐานนะคะเห็นทางศาลบอกว่าหลักฐานมันมันมัน
หลักฐานมันแน่นมาก แต่ยังให้ประกันตัว
ศาลถามว่า
ถามคุณ
โจทก์ร่วม คัดค้านการประกันตัวไหม
อืม
ค่ะคือถามว่ามีปัญหากันเนี่ย แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าถ้าเกิดเขาผิดแล้วเนี่ยเราก็ไม่คิดที่จะเหยียบย่ำซ้ำเติม ตรงไหนที่ดูแล้วเนี่ยไม่เป็นการที่ทำร้ายกันมากเกินไป เราก็ยัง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 เหมือนกับว่าเราก็ยอมรับได้ก็เขาก็จะได้ไปทำมาหากินแล้วก็เอาเงินมาใช้หนี้เรา ก็คือเหมือนกับว่าคนเราถ้าผิดไปแล้วเราให้โอกาสเขาอะนะคนล้มเราก็ไม่ควรข้ามอะค่ะ
คุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า
คือถามว่ารักเนี่ยความรักเนี่ยเคยมีแต่ตอนนี้ไม่ได้รักแล้วค่ะแต่เนี้ยเราเนี่ยโดนหลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องเอ่อเหมือนกับว่าปกป้องตัวเองแต่ตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคืออนาคตเขาเนี่ยก็ยังอีกไกลถ้าเขาเนี่ยจะต้องคือหมายถึงว่าถ้าเราเนี่ยไม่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  ถ้าเราไปไม่คัดค้านถ้าเราไปคัดค้านเนี่ยเขาเนี่ยหนึ่งคือเขาไม่มีโอกาสที่จะมาทำงานแล้วก็ไม่มีเงินที่จะมาใช้คืนเรา
อืม
ก็มันก็เรื่องครอบครัวเราก็เห็นใจอะนะคุณแม่เขามาตลอดเลยเราด้วยความเป็นแม่เนี่ยเราเข้าใจลูกจะผิดจะถูกยังไงก็ต้องก็ต้องดูแลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่ได้เป็นคนที่ใจร้ายอะเนี่ยด้วยความใจดีอย่างเงี้ยนะคะก็ก็เลยโดนหลอก
แล้วตั้ง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้าน คุณคิดว่าเขาจะมี ตังค์มาชดใช้คุณไหม
<laughs> ก็ต้องใช้นะต้องใช้อ่ะ เขาก็คงมีวิธีอะค่ะ สมบัติยังมีค่ะ
อ่าคำนี้ยังมีนะ
ค่ะ ค่ะสมบัติยังมี
ถ้าให้เป็นของคืนแทนได้ไหมตีมูลค่ากันมา
ก็ก็ก็ต้องคุยกันนะคะแล้วก็ เรื่องยังไม่จบมันยังมีเส้นทางการเงินอีกค่ะ
อืม
ค่ะ
แสดงว่าคุณจะเล่นต่อ
โอ้ไม่จบง่ายๆอะค่ะ จริงๆเราอาจเราคิดว่าจบถ้าเราได้เงินไงคะแต่ว่า
อืม อืม
เราไม่ได้เงินอะ คือคือตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าจะมีการอุทธรณ์อะไรขึ้นมา ก็อาจจะมี
อุทธรณ์เหรอ
ค่าเขาอุทธรณ์มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะอุทธรณ์ค่ะ
อ่า อ๋อ ก็ยังต่อยาวนะทั้งนั้น
ก็ค่ะก็สู้ค่ะสู้เต็มที่อะเพราะว่า เรามีหลักฐานชัดเจนนะคะจะสู้ยังไงเราก็สู้อะจะมาทางไหนเราก็สู้อะ แล้วเราก็มั่นใจด้วยว่าเราสู้ได้
อืม เห็นบอกคุณเองก็ไม่ใช่ว่าเหลือเหลือเงินเยอะสักเท่าไหร่เจ้าหนี้ก็ตามทวงหนี้คุณ
โอ้โหหมดตัวค่ะ หมดตัวแล้วก็เป็นหนี้ด้วยค่ะ
แล้วเจ้าหนี้ทวงคุณแล้วคุณอยู่ไงเนี่ย
ก็ ทำธุรกิจเพิ่มทำหลายอย่างค่ะก็ต้องก็ต้องคุยกันว่าคือเราเราเรารู้ไงเราทำไม่ดีเราผิดไปแล้วเนี่ยเราคุยกับเขาตรงๆเราก็สำนึกผิดเราก็รู้แล้วก็ขอโอกาส
อืม
ค่ะโอกาสมีไว้สำหรับคนที่ต้องการที่จะพิสูจน์
อืม ทางนั้นเคยให้ข่าวว่าคุณให้ตำรวจหรือคนมีสีไปข่มขู่เขา
อ๋อในศาลเนี่ยมีการถามสืบพยานเนี่ยได้มีการถามเรื่องการข่มขู่ทางจำเลยก็ยอมรับกับศาลว่าไม่มีการข่มขู่
อืม
แม้กระทั่งตัวเขาหรือครอบครัวเขาก็ไม่มีค่ะ เขาให้ปากคำในศาลแบบนี้นะคะ
เอาในศาลก็คุยแบบนี้ไปแล้ว
คุยแล้วค่ะคุยแล้ว
<coughs> สำหรับในในมุมมองเรื่องนี้เนี่ยมันสอนอะไรคุณบ้าง
สอนเหรอคะก็ทำอะไรให้มีสติแล้วก็ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ
อืม
ค่ะยิ่ง ผู้ร้ายเนี่ยนะถ้ามาในคราบผู้ร้ายเนี่ยเราจะรู้เลย แต่ถ้ามาในคราบผู้ดีเนี่ยโอ้โหต้องต้องเช็คกันละเอียดเลยค่ะ
อืม
<laughs> ตอนนี้นะคะคนพูดความจริงยังไม่เชื่อเลยค่ะ
อืม จากวันนี้ไปเข็ดกับความรักไหมคะ
ความรักไม่เข็ดหรอกค่ะแต่ว่าความรักเนี่ยเราต้องดูว่าเราควรจะรักใคร
และต่อไปนี้ยังกล้ามีแฟนเด็กไหมหรือเป็นรสนิยมไปละ
โอ้เป็นรสนิยมเลยนะ เหมือนกันนี่คะ
อันนี้ดิฉัน อันนี้ดิฉันขอบอกว่าดิฉันชอบคนแก่กว่าแต่มักจะได้คนเด็กกว่ามาจีบก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อยากได้แม่มั้ง <laughs> เอาเป็นว่าเคลียร์กันตรงนี้นะคะว่าจากวันนี้ มีความสุขขึ้นไหม
โอ้ happy มากค่ะ so happy
อืม so happy เลยใช้คำนี้เลย
so happy ค่ะ มีกำลังใจในการทำมาหากินเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้
อ้าวแต่อุทธรณ์ต่อเนี่ย
คือหนี้เงินต้องใช้ด้วยเงินนะคะอืมค่ะ
อ่าแต่นี่อุทธรณ์ต่อนี่ยังจะ happy อยู่หรอ
ก็ happy เพราะหลักฐานเรา hap เราเรา happy ไงว่าหลักฐานที่เรามีเนี่ยมันมัน คือจะพูดยังไงเรายินดีหลักฐานที่ที่ที่ศาลดูไปแล้วเนี่ยเรายินดีให้คนอื่นดูด้วยนะ
อืม
เพราะว่าดูได้
อ่า
อ่า
ถ้าอย่างนั้นในวันนี้อยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาติดตามมาหรือว่าเขา มองคุณทั้งบวกและลบอยู่
ก็ ต้องจริงๆแล้วเนี่ยคือขอขอบคุณก่อนดีกว่า
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยโถเราเจออะไรมาหลายๆอย่างเลยอะแต่เราก็มีกำลังใจดีมากขอบคุณตั้งแต่ศาลเลยมีความยุติธรรม ผู้พิพากษา ท่านอัยการศักดาผู้พิพากษานี่คือท่านที่วา มีความยุติธรรมท่านอัยการศักดา ก็ตรวจสอบเอกสารแล้วก็ทำทำเหมือนกับว่าทำตามหน้าที่ได้ได้ดีอะค่ะแล้วก็ขอบคุณเนี่ยก็คือ เดี๋ยวนะจะมีจะมีที่ทำคดีอยู่ที่ที่สน.คูคตเนี่ยท่านก็รับฟังเวลาเราไปร้องทุกข์แจ้งความเนี่ยท่านก็ท่านก็รับฟังเรา แล้วก็ ดูเอกสารแล้วเนี่ยก็รับแจ้งความแล้วก็ส่งเอกสารส่งสำนวนเนี่ยไปถึงอัยการก็คือขอบคุณเจ้าหน้าที่กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจ
อืมทุกๆกำลังใจนะ
ทุกๆกำลังใจค่ะ
เอาละนี่คือชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่เจอเจอมานะคะตลอดปีที่ผ่านมาที่เธอต่อสู้ จะเป็นอย่างไรความจริงเป็นอย่างไรบุ๋มเชื่อว่า ฟังจากศาลดีที่สุดนะคะชัดเจนที่สุดจากหลักฐานเนาะ
ค่ะ
นะคะเอาเป็นว่า
หลักฐานสำคัญที่สุด
เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณปุ้ยนะคะรัญชิตาสิทธาเดชานนท์นะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้อัปเดตชีวิตอัปเดตคดีค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าฉะนั้นตอนนี้พักกันสักครู่นะคะในช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆรอผู้ชมอยู่ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวแบบจัดเต็มนะคะกรุณากดนี่เลยค่ะ subscribe นะคะรับรองว่าความแซ่บความแรงแบบจัดเต็มส่งตรงถึงคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ